มาเด้อจ้า พาออกไปเลาะท่งยามกลางคืน
ม่วงดอลเลอร์
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวน้อยบ้านนาสิพามาเลาะท่งตอนกลางคืนเนาะค่ะ พามาเลาะเบิ่งผัก ว่ามีแมงลงกินหลายบ่ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เลาะเบิ่งแตงไทยนะคะ นี่แตงไทย แมงมันกินใบมัน นี่บ่ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ บ่ได้ฉีดยาอิหยังเลยค่ะ กำลังเป็นหน่วย หน่วยหลายเติบอยู่ค่ะ แต่มีเขียดนำ นี่เขียด มดแดงก็มีค่ะ เขียดออกแล้วเด้อพี่น้อง ค่ะ นี่คือแตงไทยแมงลงกินอยู่ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งข้างผักแบบนี้ ค่ะ นี่ บักน้ำเต้ากำลังใหญ่ มาเบิ่งหว่องนั้นบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ นี่ใหญ่เติบแล้ว น้ำเต้าก็บ่ได้ฉีดยา เบิ่ง หน่วยดกคือกันค่ะ บักน้ำเต้า แมงมันกิน มีความสุขทุกครั้งค่ะ ที่เห็นผักเจ้าของปลูกไว้ ออกหน่วยออกหมากให้ได้กิน ม่วนค่ะ ได้ปลูกจั่งซี้ ปลูกออกมาเห็นผลผลิตเจ้าของก็มีความสุขค่ะ บักบวบเหลี่ยมก็ดกคือกันค่ะ กำลังออกหลายเลย ค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือโซนบักบวบเหลี่ยมเนาะค่ะ อันนี้บวบหอม บวบหอมก็ดกคือกันค่ะ หน่วยหลายล่ะ บวบหอม อากาศดีดีค่ะ ตอนกลางคืน ลมเย็นสบาย กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ช่วงนี้ ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ข้าวกำลังเหลือง งาม นี่ค่ะ ปลอดสารแท้ๆค่ะ เพลี้ยลงบักถั่ว บ่ค่อยได้กินดอกค่ะ บักถั่วก็ได้ บ่ค่อยได้เก็บกิน ปล่อยให้เพลี้ยมันกินไป นี่ค่ะ นี่ก็แตงกวา แตงกวาก็หมดชุดแล้วค่ะ เหลือแต่หน่วยน้อยๆ ชุดแรกเก็บไปกินหมดแล้วค่ะ เหลือชุดน้อย บัดนี้กำลังออกใหม่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนบักถั่วกับบักแตง อันนี้ก็สิเป็นบักมะระนะคะ เบิ่งมะระตอนกลางคืน หน่วยใหญ่แล้ว หว่างถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้น บ่ทันใหญ่ส่ำนี้เนาะค่ะ บักมะระจีน อันนี้ใหญ่แล้ว นี่ก็แตงไทยค่ะ อีกหน่วยหนึ่ง ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืน เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ มืดแน่เนาะค่ะ บ่ได้ถือไฟฉายมานำ จุดไฟผิงค่ะ อากาศเย็น ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
ไม่เห็น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ